มาดูการแต่งหน้าครอฟเฟิลกันค่ะ ตัวราดจะเป็นบิสคอฟคาราเมลนะคะ เราก็จะราดคาราเมลซอสโฮมเมดของทางร้านลงไปนะ จากนั้นก็บีบครีมลงไปค่ะ ตัววิปครีมนี่ก็จะเป็นวิปครีมทนร้อนนะคะ สามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณ 3 ชั่วโมงโดยที่ไม่ละลายนะ จากนั้นก็ราดตัวซอสคาราเมลลงไปอีกครั้งนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยตัวคุกกี้บิสคอฟนะคะ แล้วก็ใช้คุกกี้บิสคอฟทั้งชิ้นนะวางลงไปแบบนี้เลย ตัวนี้จะหอมคาราเมลมากๆเลยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นซอสดาร์กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ค่ะ ซอสตัวนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านอีกเช่นกันนะ เป็นโฮมเมด จากนั้นก็วางสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ สตรอเบอรี่ที่เราจะใช้ก็ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ซับให้แห้งก่อนเอามาใช้นะคะ จากนั้นก็วางด้วยใบโรสแมรี่แต่งหน้าอีกนิดหน่อยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวบานอฟฟี่นะคะ ราดซอสโฮมเมดของทางร้านลงไปเลย เป็นซอสดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นนะ จากนั้นก็บีบซอสคาราเมลลงไปค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลย ทำเองต้นทุนไม่เยอะนะ หอมแล้วก็อร่อยมากๆด้วย กล้วยหอมให้เป็นชิ้นๆแล้ววางลงไปนะคะ เป็นบานอฟฟี่ก็ต้องมีกล้วยหอมเนาะ จากนั้นก็บีบวิปครีมค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยผงโกโก้ ซอสคาราเมล ซอสช็อกโกแลต แล้วก็สูตรวิปครีมมีอยู่ในคลาสของเรานะคะ แล้วยังมีสูตรซอสสตรอเบอรี่ด้วยนะ ถ้าสนใจก็จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรได้เลยค่ะ